สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเล็กและที่นี่ food travel dot ที วี ค่ะ วันนี้เล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูของพะแนงหมูนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งเมนูยอดนิยมค่ะ และไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมของเราในวันนี้นะคะ มีเนื้อหมูสันในนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง กะทิ น้ำพริกแกงพะแนง น้ำตาลทราย น้ำปลา และเกลือป่นค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ เราจะเริ่มจากการเตรียมใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนะคะ วันนี้เล็กจะไม่ฉีกนะคะ แต่ว่าจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้รับประทานได้ทั้งหมด ถ้าเกิดเราฉีกใบมะกรูดเนี่ย บางท่านอาจจะไม่ทานนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะใหญ่เกินไป เพราะฉะนั้นในการซอยจะต้องม้วนใบแบบนี้นะคะ และซอยให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ในการซอยใบมะกรูดนะคะ จะต้องใช้มีดที่มีความคมนะคะ ถ้าเกิดไม่คมเนี่ยเส้นก็จะไม่ออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการวัดเลยนะคะ ว่าทำกับข้าวเก่งไม่เก่งเนี่ยดูได้จากการซอยใบมะกรูดเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ใบมะกรูดนะคะ ที่มีเส้นยาวสวยดีแล้ว ตอนนี้เราเตรียมในส่วนของพริกชี้ฟ้านะคะ โดยปกติแล้วคุณผู้ชมอาจจะหั่นเฉียงนะคะ เป็นชิ้นได้เลย แต่ว่าวันนี้เพื่อให้ทานได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเล็กก็จะซอยให้เป็นเส้นยาวเหมือนกับใบมะกรูดนะคะ โดยหมุนพริกไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะ เราไม่ต้องการเม็ดของพริกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเฉือนเอาเฉพาะส่วนเนื้อด้านนอกเท่านั้นค่ะ การที่เราหมุนเม็ดพริกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวแกนของไส้พริกนะคะ ก็จะยังติดอยู่กับขั้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แต่เนื้อพริกออกมาค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ซอยพริกเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กสามารถแยกเนื้อนะคะ รวมถึงเม็ดพริกออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ทีก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็เตรียมในส่วนของเนื้อหมูสันในนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบรับประทานมันนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นเนื้อสันคอก็ได้นะคะ ก็มีความนุ่มนวลพอกันนะคะ แต่ว่าเนื้อของสันในเนี่ยเขาไม่มีไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นรับประทานได้อย่างที่ไม่อ้วนด้วย แล้วก็ทำให้ได้เนื้อนะคะที่ไม่ติดมันด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะหั่นให้เป็นชิ้นบางนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากได้เนื้อหมูนะคะ ที่มีความนุ่มนะคะ ก็จะต้องใช้ตัวเนื้อสันในนะคะ และจะต้องหั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ ถ้าเกิดหนาเกินไปเนี่ยเนื้อจะเหนียวได้ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมครบแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวย้ายไปผัดในหม้อกันค่ะ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เติมกะทินะคะ ลงในหม้อ เติมลงไปแค่นิดเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะผัดนะคะ ให้กะทิแตกมันนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำพริกแกงพะแนงลงไปนะคะ ตอนนี้ก็เร่งไฟนิดนึงนะคะ ผัดนะคะ จนกว่าจะกะทิจะแตกมันนะคะ รวมถึงได้กลิ่นหอมของน้ำพริกแกงค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันนะคะ รวมถึงได้กลิ่นหอมของน้ำพริกแกงค่ะ เราจะเติมเนื้อหมูลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยเกลือป่น น้ำปลาค่ะ และน้ำตาลทรายนะคะ สำหรับเกลือป่นนะคะ เราจะใส่เพื่อช่วยเรื่องของความเค็มนะคะ และน้ำปลาเนี่ยเราจะไม่ใส่ในปริมาณที่มากนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้มีกลิ่นที่ฉุนเกินไปนะคะ บางท่านอาจจะไม่ชอบกลิ่นของน้ำปลานะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่เฉพาะเกลือป่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะรอให้กะทินะคะ เดือดสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้กะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเล็กจะเติมในส่วนของ อ่า มะเขือพวงนั่นเองนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ เดี๋ยวเราแบ่งเก็บไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นส่วนของการตกแต่งหน้าตาตอนเสิร์ฟด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเคี่ยวต่ออีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ ให้มะเขือพวงเนี่ยสุกสักเล็กน้อยก่อนที่จะตักเสิร์ฟค่ะ และแล้วก็ได้เวลาเสิร์ฟแล้วนะคะ สำหรับพะแนงหมูของเรานะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมแค่ต้องการข้าวสวยร้อนๆสักจานแค่นั้นค่ะ ในการผัดน้ำพริกแกงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ซื้อน้ำพริกแกงนะคะ ที่มีส่วนผสมของน้ำมันน้อยนะคะ ก็แนะนำให้นำไปผัดกับน้ำมันพืชนะคะ สักสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ จะได้มีกลิ่นหอม แต่ว่าวันนี้เล็กใช้น้ำพริกแกงที่มีส่วนผสมของน้ำมันค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นก็จะผัดในน้ำกะทิแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ นอกเหนือจากตัวของ เอ่อ พะแนงหมูแล้วนะคะ ก็ยังมีเมนูของพะแนงเนื้อด้วยนะคะ ซึ่งก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะคะ และสำหรับส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมก็ติดตามชมได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะ มีอัตราส่วนบอกโดยละเอียดเลยนะคะ และก็ทุกๆเมนูด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถทำตามได้แล้วก็ออกมาหน้าตาเหมือนที่เล็กทำแบบนี้ละค่ะ ตอนนี้เราได้พะแนงหมูที่น่ารับประทานแบบนี้แล้วนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยด้วยพริกชี้ฟ้าซอยค่ะ และใบมะกรูดซอยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพะแนงหมูนะคะ น่ารับประทานทีเดียวค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับโคตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี สวัสดีค่ะ